เมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับจากขอบฟ้า แต่ เหมือนกับว่ามันค่อนข้างที่จะสูงแล้วอะฮะทุกคน วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตรงจุดที่เราชมวิวนะทุกคนมันจะเป็นหน้าผาค่อนข้างที่จะอันตราย นิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่า มันจะชันแล้วก็มีความสูง